สบายดีทุกคนวันนี้จิอวนมาเบิงมามาเยี่ยมหยามหอพักนักศึกษาต่างประเทศอยู่ในอินโดนีเซียสื่อว่าอิเตเบะเมืองเดยนี่หอพักสวยงามมากเลยใหญ่ดูดามาเฮากินวันนี้มีนัดกับมูคนเรามาดิมูกเจ้าเฮ็ดขอบุนกินขอบุ่น,นำไกด ว่าจะขับปุนูนนำปนแต่บุยประเดียกจะเป็นทาเดินไปเลยอันนี้มันสือของเงินหอพักืศอวะสายนโดนอ่ะศืวอมหารายเมียนอินสิทุเทคโนโลยบีบันทุงแล้วก็ศิว์หอพักมันอาสรามามหาศิษย์วะอาซิงสังกูเรียงเป็นอะไรไปเลย,เน,ยนี่คือทางทางกาแฟมาที่คาไฟหาหของของขบวนอาหาร tiếng bay em đây hello <laughs> hello guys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  hello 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 guys hello guys các bạn đang Việt Nam <laughs> <đi> <laughs> นหนาใสดีเว้ยหนโูไทยยหนูเว้ให้สิผ้าิ่งบบบบอาหารกองรังกันได้ปะเห็นปปลือเปล่ไอาหารไอ้ขับคุณนี่น้ำัคคุลตักมาใต่กระถิ

เอาว่าเาีเลยบิมเอันนี้เ่ยปี่กั Boy: ้เี่ยขพา้ของนกนอเป็นค้งทำอีนับโคแซบเลยคิวะไมาติดตามเบอง์วเป็นค้งข้บป้นค้งทำอินแล้วเป็นครั้งสุดท้ายเลยวะเดมกินอะเลียตอยดเริมกินอกนี้หวยเยว่ะ ข้าบุรุษน้ำเพื่ออะไรไหมกี่ปุ้ยไหมทุกคนกิ่นอึดกินอะไรกินไม่ออกมกินมะพร้าวโอ้นาขาวซุปกลงไปนี่นานาขาวเราซุปแดงกันนะเนระนะแม่ปุ่นตาเราจะทอนเสียงทีนี่กินแบงเดียวไปเลย ไม่ดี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 ฮัลโหลุกหลังจากเราถายเป็นเวลาห่งชั่วโมงตมบ้านะครับตมบูนเน่น่่่่น่น่ียบอ้อนสกูบเปลตมบานมันมันอ่อนเสือสตสืสาคูเดียว โอเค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 ได้มาแล้วตุ่มบอลซาฟคู่เสื้ออันนี้สมันรออนแต่ก็เสื้อใส่เปล่งเสียกุษยาเปลงปั๊บปั้นย้ายของเปล่งทีมาเบิ่งแต่คนกินเนาะเป็นยังไงเอานกเสียบอยู่วะสีมือตัวเองนี่บุเยียปล่ได้เนาะเสียบอ่ะอันนี้อันนี้แมน แซ่บๆแซ่บเนาะถ้วยนึงวงเดียวกินส้มกันนั่นี่ก็ได้แหมอีสาโว้ยอีสาวนี้เด้จังไดนี้อยู่ปรมรจริงเด้อก็บ่ก็บ่อยู่ะมันตับบ่